สวัสดีค่ะ นี่นะคะคือสถานที่ฝึกงานของพวกเราค่ะ ก็คือสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 9 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
โดยหน้าที่หลักของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะคือเสนอแนะนโยบายและวางแผนพัฒนาภาคเกษตรรวมถึงสหกรณ์เพื่อให้ภาคเกษตรไทยเติบโตอย่างมีทิศทาง จัดทำและให้บริการข้อมูลข่าวสารการเกษตรที่ถูกต้องรวดเร็วและเข้าถึงง่าย ศึกษาวิเคราะห์วิจัยติดตามและประเมินผลเศรษฐกิจการเกษตร เพื่อใช้วางแผนและตัดสินใจเชิงนโยบาย และมุ่งเน้นยกระดับความสามารถการแข่งขันของภาคเกษตรและพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จะมาทำความรู้จักที่ฝึกงานของพวกเรานะครับ นี่นะครับก็คือฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับ ส่วนทางขวามือก็คือส่วนวิจัยแล้วก็ประเมินผลนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือส่วนแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ต่อมานะครับนี่ก็คือส่วนสารสนเทศการเกษตรนะครับ แล้วก็ส่วนทางขวามือก็คือส่วนสุดท้ายก็คือส่วนสารสนเทศการเกษตรอ๋อเหมือนกันตอนนี้ก็คือ ห้องผู้อำนวยการครับ
หน้าที่หลักของส่วนแผนพัฒนาเศรษฐกิจ 1. วิเคราะห์ความสอดคล้องของแผนพัฒนาในพื้นที่ ตรวจสอบว่าแผนพัฒนา เขตเศรษฐกิจการเกษตรสอดคล้องกับแผนพัฒนาการเกษตรสหกรณ์ในพื้นที่หรือไม่ สนับสนุนให้ทุกหน่วยงานทำงานไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพ วิเคราะห์สภาวะเศรษฐกิจการเกษตรในพื้นที่ ศึกษาสถานการณ์เศรษฐกิจภาคเกษตรและแนวโน้มในอนาคต ใช้ข้อมูลเพื่อสนับสนุนวางแผนเชิงกลยุทธ์ 3. เสนอแนะการจัดทำแผนปฏิบัติการและโครงการ ให้คำแนะนำแก่หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ในการจัดทำแผนงานและโครงการด้านเกษตรและสหกรณ์ ทำให้แผนต่างๆ เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ หน้าที่หลักๆของนักศึกษาฝึกงานนะครับ ก็คือลงพื้นที่เคลียร์แบบคีย์แบบลงใน Excel ของโครงการต่างๆ วิเคราะห์อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจจังหวัดภาคใต้ชายแดน และจัดทำสื่อนำเสนอ จัดทำสื่อนำเสนอข้อมูลโดยใช้ Power BI ส่วนพี่เลี้ยงของนักศึกษาฝึกงานนะครับก็คือ 1. พี่ฮะ ชื่อนางสาวอภิญญา 2. พี่อิก ชื่อนางสาวสุธาสินี
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผอ.ส่วนแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตรที่ 9 ครับ พี่สมชัยคังคมณีครับ วันนี้ผมอยากสอบถามว่าคิดยังไงกับนักศึกษารุ่นนี้ครับ
คือนักศึกษาที่มาจาก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รุ่นนี้นะครับ ทั้ง 4 คนนะครับที่มา ทุกคนมีความรับผิดชอบนะครับเสียสละ แล้วก็มีความคิดวิเคราะห์ ดี แล้วก็ทำงานได้อย่างถูกต้อง นะครับ แล้วก็มีส่วนที่ผิดพลาดที่น้อยมากนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ ทำงานด้วยความกระตือรือร้นตรงต่อเวลา ทุกคนให้ความร่วมมือกับผู้บังคับบัญชาทุกส่วนฝ่ายเนี่ยดีครับ
หน้าที่หลักของศูนย์วิจัยและประเมินผล 1. วิเคราะห์และรายงานข้อมูลเกษตร จะเป็นการติดตามสถานการณ์ด้านการผลิต การตลาดและราคาสินค้าเกษตรในพื้นที่ ทั้งยังส่งข้อมูลกลับไปยังส่วนกลางเพื่อใช้ในการตัดสินใจในเชิงนโยบาย 2. การศึกษาวิจัยเศรษฐกิจและสังคมเกษตรกร จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือนเกษตร และใช้ข้อมูลเพื่อเข้าใจปัญหาและโอกาสในการพัฒนาชุมชนเกษตร 3. ติดตามและประเมินผลโครงการ จะเป็นการตรวจสอบว่าโครงการที่ดำเนินไปแล้วได้ผลจริงหรือไม่ แล้วก็จะวิเคราะห์ผลกระทบทั้งด้านดีและด้านเสีย
ต่อมานะคะก็จะเป็นลักษณะงานที่นักศึกษาได้ทำก็คือจะเป็นการลงพื้นที่เคลียร์แบบสอบถามกรอกข้อมูลแบบสอบถามลงระบบสำนักงานและ Excel นะคะแล้วก็จะมีการจัดทำสื่อนำเสนอลง Canva มีการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็มีการทำตารางบันทึกข้อมูลจากการสัมภาษณ์ข้อมูลค่ะ แล้วก็โดยพี่เลี้ยงนักศึกษาฝึกงานของฝ่ายนี้นะคะ ก็จะมีพี่เฟิร์นค่ะ พี่เฟิร์นชื่อพี่ วันวิสา แล้วก็พี่อีกท่านหนึ่งคือพี่นารานะคะ ชื่อจริงคือพี่ยศยา ส่วนงานที่เราต้องทำเป็นประจำนะคะ คือเข้าฟังประชุมประจำเดือน พูดคุยแลกเปลี่ยน Morning Talk กับผอ.ค่ะ แล้วก็ ทำงานที่รับมอบหมายจากผอ.ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่แก้มฟ้าสุดสวยค่ะ พี่แก้มฟ้านะคะ ก็จะอยู่ฝ่ายวิจัยแล้วก็ประเมินผลค่ะอยากถามพี่แก้มว่าน้องนักศึกษาปีนี้ฝึกงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความรับผิดชอบดีมากทำงานที่แบบได้รับมอบหมายอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีความกระตือรือร้นตื่นตัว แบบอยากเรียนรู้ตลอดเวลาแบบ ขยันจะถามตลอดว่ามีงานอะไรให้ช่วยทำไหม แล้วก็แบบ จะพยายามหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดแบบเหมือนทำอะไรไม่ได้ก็จะหาความรู้เพิ่มในเน็ตหรือว่ามาถามพี่ๆแล้วก็มีความน่ารักกล้าแสดงออกค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 9 ค่ะผอ.ไพฑูรย์ของเรานั่นเองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะถามว่านักศึกษารุ่นนี้ฝึกงานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่3ที่พี่เคยมีประสบการณ์ในการฝึกงานให้พี่คิดว่าในส่วนที่การอยู่ด้วยกันเนี่ยนะส่วนที่สำคัญอยู่2ส่วนเนาะที่คิดว่าที่น้องๆทั้ง4ท่านดีมากเลยคือการมีระเบียบวินัยในการอยู่ร่วมกันนะนั้นกำหนดอะไรต่างๆทุกคนก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้เรื่องของวินัยเนาะเรื่องของการอยู่ร่วมกันการแต่งกายทุกคนก็แต่งกายตามที่ตกลงกันนะทุกคนก็น่ารักนะครับ ทำตัวเรียบร้อยสุภาพอ่อนโยนครับน่ารักทุกคนครับในเรื่องการเป็นอยู่นะครับ